ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับแบรนด์ KRESS นะครับ KRESS เนี่ยผมรีวิวพวกไร้สายมาเยอะนะครับ วันนี้นะจะมารีวิวตัวมีสายบ้างนะครับ ดูจากรูปนี่ดูหน้าตาเท่มากเลยนะ นี่คือเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ชื่อรุ่น KU462 ตัวนี้นะรับประกัน 6 เดือน แต่ถ้าคุณสแกน QR code ตรงนี้ แล้วก็ไปลงทะเบียนเพิ่มก็จะรับประกันเป็น 1 ปี ตัวนี้นะครับกำลังไฟนะ 650 วัตต์ แกะเลย นี่ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะ ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับนี่ใบรับประกันเห็นไหมตัวอะแดปเตอร์นะต่อเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แฟบนี่ อ๋อแล้วก็นี่ครับในคู่มือก็จะมีตัวใบแถม ก็จะมีใบตัดเหล็กนี่ของ KRESS เลยนะครับนะใบตัดเหล็ก แล้วก็อันนี้ตัดไม้นะครับ แล้วก็ใบค่อนข้างจะบางนะบางหมายถึงความกว้างของตัวใบเนี่ยใบปกติจะกว้างประมาณนี้ไหมนะใบตัดไม้น่าจะตัดดีนะเนี่ยใบฟันหยาบดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัดไม้เหมือนกันนะครับ แต่ฟันละเอียดขึ้นเห็นไหมตัวใบนี้จะกว้างขึ้นนะครับเอามาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับน้ำหนักค่อนข้างหนักอยู่นะ แต่จิ๊กซอว์เนี่ยนะครับถ้าหนักเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมได้ดี ก็เป็นข้อดีข้อเสียแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบไฟฟ้านะมีน้ำหนักก็ดีเนี่ยฐานก็ไม่แคบนะ เพราะว่ามันเวลาขยับมันก็ไม่โค้งมากนะครับ ฐานนะครับจะมีตัวพลาสติกครอบด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะถอดได้นะนี่เห็นไหมครับถอดได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหมครับเนี่ยเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าพลาสติกเนี่ยเขามีร่องทำให้เวลาเราวิ่งไปบนชิ้นงานเนี่ยมันจะได้ไม่ฝืดมากนะเวลาจะใส่ก็ใส่เข้าไปง่ายๆอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บนะเฮ้ยโอเคเว้ยตัวปรับองศาจะต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ เวลาไขเห็นไหมเนี่ยประแจหกเหลี่ยมมันก็เสียบไปอย่างนี้นะ ใช้ง่ายนะแล้วก็ไอตัวเสียบไม่หลุดแน่นอนครับเป็นยางหนืดๆไขปึ๊บตัวนี้มันก็จะคลายออกมาแบบนี้ มันจะเหมือนเป็นฟันเฟืองอะนะครับเนี่ยล็อกเข้าไป แล้วก็มีองศาบอกนะครับเนี่ยเวลาใช้ง่ายๆนะครับ ก็ดึงถอยมาแล้วก็บิดนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ ดันกลับเข้าไปนะครับอยากได้องศาไหนสมมติผมกลับไปที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ก็เอานิ้วค้ำไว้เงี้ยนะครับ แล้วก็ไขเพื่อล็อก อาจจะยากตอนแรกๆนะเรายังไม่รู้ว่าต้องคลายประมาณไหนนะถึงจะพอดีเรียบร้อยเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวปรับนะครับการเตะใบเนี่ยตัวลูกกลิ้งนี้มันจะดันใบนะครับ ก็มี0แล้วก็ 1 2 3นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน วิธีการเปลี่ยนใบนะครับเนี่ยด้านหน้าเขานะครับ ก็จะมีการ์ดใบให้นะเป็นเหล็ก วิธีการก็คือเนี่ยดึงตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันจะไปเกี่ยวก้านตรงนี้นะตรงนี้จะบิดเสร็จแล้วเราก็เอาใบใส่ได้ ปึ๊บดันเข้าไป เรียบร้อยง่ายนะ ดึงก็ง่ายนะครับเนี่ยท่านี้ง่ายๆนะครับปึ๊บออกละ ใส่เนี่ยเรียบร้อยง่ายๆเลยด้านนี้ใช่ไหมนี่พลิกมาด้านนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นตัว blower นะมันจะมีสัญลักษณ์เป็นเหมือนเป็นรูปลมเป่าถ้าเกิดอันนี้น่าจะเป็นการปิดนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเปิดเห็นใบพัดตรงนี้ไหมที่อยู่ตรงมอเตอร์ก็คือตัวลมตรงนี้จะเป่าออกมาทางด้านล่างนี้นะครับเวลาเราตัดเนี่ยลมก็จะช่วยเป่าฝุ่นที่มาขวางกับเส้นที่เราตีไว้หรืออะไรเงี้ยนะครับปิดได้เปิดได้นะครับแล้วแต่มาดูตรงสวิตช์มีระบบล็อกด้วย อันนี้ดีกดได้เลยนะกดได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มี safety นะครับต้องระวังเองนะกดได้เลยคุณจะเอาตัวนี้นะครับไปติดกับทำเป็น DIY ทำเป็นแท่นนะจิ๊กซอว์นะครับตัวนี้มีระบบล็อกสวิตช์เพราะฉะนั้นหายห่วงก็คือกดนี้แล้วกดปุ่มนี้ปุ๊บมันก็จะล็อกทันทีถ้าเกิดจะยกเลิกก็กดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อย แล้วก็ด้านบนสุดนะครับปรับความเร็วได้นะครับอยู่ที่6ระดับวิธีการใส่ก็มันมีสัญลักษณ์อยู่แล้วเนี่ยเป็นโค้งๆนี่ก็ใส่เข้าไปง่ายๆนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย เวลาดึงก็นี่แบบนี้ไม่ยากสายนะครับน่ามาสัก1.80 เมตรหรือเกือบ2 เมตรนั่นแหละแล้วก็เป็นปลั๊กกลมแบบนี้เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับตอนนี้ผมปรับอยู่ที่เบอร์1นะ1 2 3นี่โอ้มีไฟด้วยเห็นไหม นี่มีไฟอยู่ข้างใต้ด้วยนะครับค่อนข้างครบนะค่อนข้างครบลองกดผมจะค้างแล้วผมก็จะเร่งเบอร์ไปด้วยนะครับ เนี่ยค้างแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เบอร์1นะครับ2 3 4 5 6เร็วมาก เร็วมากครับ ก็ถือว่าโอเคนะเหมาะกับทุกงานนะครับมีตั้งแต่ช้าไปถึงเร็วโอเคอันนี้ผมใส่ใบตัวใบหยาบจะลองดูนะครับอันนี้เป็นไม้OSB หนาประมาณ9มิลนะครับไม้ค่อนข้างจะกระดกนิดนึงนะผมจะลองดูแบบสถานการณ์จริงว่าถ้าเกิดเรายึดไม้แบบนี้จะเป็นยังไงตอนนี้ผมปรับไปเบอร์กลางๆพอนะครับประมาณสักเบอร์3นะเบอร์3ก็น่าจะประมาณสัก 2,000 รอบนะครับ มีกระดกบ้างนิดหน่อยนะครับปกตินะพอไม้มันค่อนข้างดีทีนี้ผมปรับไปที่เบอร์6เลยดูความแตกต่างนะครับเบอร์3กับเบอร์6นะ เห็นไหมครับการตัดไวขึ้นแผลโอเคนะถึงจะเป็นใบหยาบก็จริงนะครับแต่แผลค่อนข้างโอเคเลยตัวเตะใบเนี่ยอยู่ที่0นะครับผมจะปรับไปที่3เลยนะไปนะครับ1 2 3แผลหยาบขึ้นแบบชัดเจนอันล่างนี่คือใช้เบอร์0อยากบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม้ OSB เนี่ยมันแตกง่ายอยู่แล้วนะครับนี่อันนี้ใช้เบอร์0นะครับแต่พอเราใช้เบอร์3เห็นไหมครับมันจะมีพวกเศษที่มันถูกใบเนี่ยมันดันขึ้นมาเยอะขึ้นแต่ตัดไวขึ้นแน่นอนเบอร์3ชนะขาดอยู่แล้วเบอร์3จะดันไม้ได้ดีมากๆเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไม้ก่อนอันนี้เป็นไม้สนค่อนข้างหนาเลยเนี่ยหนาประมาณนี้เลยเกือบ2 นิ้วได้ใบเลื่อยเนี่ยนะครับเลยมาประมาณสักประมาณเซนหนึ่งเท่านั้นเองผมเปิดไปที่เบอร์3เหมือนเดิมนะความเร็วเบอร์6นะครับ1 2 3 เห็นไหมครับมีส่วนที่ตัดไม่ขาดเพราะว่าไม้มันค่อนข้างหนานะนะครับอยู่ที่ใบแล้วก็การดันไม้ของเราด้วยอาจจะความเร็วของเราด้วยอะไรก็แล้วแต่ผมลองเปลี่ยนใบนะครับเป็นกว้างขึ้นมานะครับแล้วก็ฟันละเอียดขึ้นไปนะครับ1 2 3จะเหลือตอนสุดท้ายความเร็วในการดันเนี่ยนะครับจังหวะชักสุดท้ายเนี่ยมันเลยไปนะครับมันก็เลยไม่กินตรงปลายไม้นะครับตัวที่ใบหนากว่าเนี่ยแล้วก็ฟันละเอียดกว่าเนี่ยจะตัดได้ช้ากว่าตัดไวๆตัดเร็วๆเนี่ยนะครับแนะนำเป็นตัวใบแคบเดี๋ยวผมจะค่อยๆตัดนะให้มันขาดนะครับดู นะครับ คือถ้าตอนท้ายค่อยๆนะครับก็จะขาดแค่นั้นเองนี่ผมปรับเป็น45องศานะครับจากที่ลองปรับเนี่ยถอดพลาสติกออกมันจะทำให้ช่องว่างตรงนี้มากขึ้นนะครับแล้วเวลาเราตัดบางทีใบมันอาจจะถูกเบียดมันก็จะทำให้ไปกินตัวพลาสติกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าตัด45องศาเนี่ยแกะพลาสติกออกน่าจะดีที่สุดเดี๋ยวผมจะลองตัด45องศานะครับ1 2 3ตัดได้ง่ายสบายทีนี้ผมลองปรับไปที่เบอร์0นะเบอร์0เนี่ยแผลจะสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวให้ดู ลองเบอร์0นะครับ เบอร์0จะเห็นว่าไม่มีขอบใดๆเลยนะครับแต่นี่คือเบอร์3เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีตรงขุยตรงนี้ นะครับมีขุยแล้วตลอดแหละนะตัด45องศาได้ครับสบายเดี๋ยวจะลองซิกแซกให้ดูนะครับผมใช้กับใบตัวบางนะ ตัวบางเนี่ยเหมาะมากๆกับการตำโค้งพอใบมันบางเนี่ยนะครับมันก็เลยจะเข้าโค้งได้ง่ายนะครับไม่ติด เห็นไหมครับโค้งแคบๆก็ทำได้ทีนี้มาดูระบบเป่าฝุ่นของเขาอันนี้ผมเอาขี้เลื่อยนะมาวางนะปิดระบบเป่าฝุ่นนะครับ1 2 3เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทีนี้ผมจะเปิดนะตัวเป่าฝุ่นนะครับแล้วก็ดูตรงกองตรงนี้นะครับ1 2 3 เห็นไหมครับหายไปแล้วตัวนี้นะครับมีระบบเป่าฝุ่นนะแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยเนี่ยเป่าจนเห็นพื้นเลย เห็นไหมครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัว KU462 ตัวนี้ของ KRESS นะครับเป็นจิ๊กซอว์ไฟฟ้านะครับตัวนี้สายยาว 2 เมตรก็ค่อนข้างจะเหลือเฟือละสำหรับการทำงานแบบจิ๊กซอว์จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือเรื่องของการถอดเปลี่ยนใบนะครับตัวนี้เวลาเปลี่ยนใบเนี่ยใบมันดีดออกเลยนะครับสมมติใส่เข้าไปใช่ไหมครับปุ๊บเวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ปุ๊บเนี่ยมันดีดออกเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็ใช้สนุกด้วยนะใครอยากตัดไม้ไวๆนะตัดแบบลวกๆไว้ก่อนแล้วค่อยไปแต่งทีหลังเนี่ยใช้เบอร์ 1 2 3 นี้ได้เลยส่วนเบอร์ 0 แผลค่อนข้างละเอียดมากด้านล่างนะครับเพจตัวเนี้ยนะครับถอดง่ายนะใช้ง่ายถอดง่ายเวลาตัด45 องศาก็แค่ถอดตัวนี้มานะแล้วก็เวลาจะใช้แบบองศาทั่วไปก็ประกบเข้าไปง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องมีไขน็อตไขอะไรตัวนี้เองเนี่ยเขายังมีตัวที่สอดพวกไกด์ตัดได้นะครับไกด์ตัดที่มันยาวออกมาแล้วก็เป็นฉากเล็กๆเนี่ยก็สามารถหามาใส่ได้เหมือนกัน จุดหนึ่งที่อาจจะใช้ยากนิดนึงก็คือเรื่องของตัวปรับองศานะครับเพราะมันต้องใช้ตัวประแจในการไขแต่ถ้าเกิดใช้จนชินแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยากนะเพราะเมื่อกี้ผมตอนที่ทดสอบผมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็สักพักก็ชินนะครับในการใช้งานเนี่ยเขามีที่เก็บตัวหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะหยิบใช้ง่ายสวิตช์นะสามารถล็อกได้เอาไปติดเป็น diy ทำเป็นโต๊ะได้นะครับโต๊ะจิ๊กซอว์นะครับง่ายๆภาพรวมนะครับถือว่าครบเครื่องนะใช้ดีเลยนะครับความลงความแรงเหลือเฟือส่วนใบแถมมาก็ใช้ดีด้วยนะโดยเฉพาะใบนี้นะใบนี้ผมชอบมากส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าตัวนี้นะครับประมาณไม่เกิน 2,000 บาทนะประมาณ 1,900 ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือถ้าใครที่ดู YouTube นะครับก็จะดูที่มุมซ้ายล่างก็จะแท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้แล้วนะครับเข้าไปซื้อได้เลย โอเคนะก็จบไปนะสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็ใช้ดีสมชื่อ KRESS นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย